ไม่ต้องมานอนด้วยเลย พวกเอ็งอะ ไปนอนกับป๋าเลยนะวันเนี้ย ว่าหน่อยทำเป็นขู่ ว่าไม่ได้เหรอ หึ รู้เรื่องไหมเนี่ย ขู่ทำไม หึ ฮะ บักโทน ได้ยินไหมบักโทน หึ ทีเมื่อกี้ขู่เอา ขู่เอา มันตบหน้าหมาด้วย มันขู่ด้วย เอ้ย นั่นน่ะ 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 เห็นไหม เห็นไหม ถ่ายแล้วบอก จะมาขู่ทำไม ไม่ต้องมานอนด้วยเลย ถ้าขู่แบบเนี้ย รู้ไหม รู้ไหมน่ะ ดื้อ ดื้อใช่ไหม ดื้อใช่ไหม บักโทน บักโทน ขี้ดื้อ ทีหลังไม่ต้องมานอนด้วยเลย รู้ไหม ไม่ต้องมาตีเลย ไม่ต้องมาดุ ดุทำไม หึ ทีหลังไปนอนข้างนอกเลย ไม่ต้องมาขึ้นเตียงเลย รู้ไหม รู้ไหมน่ะ ได้ยินไหม ฮะ บักโทน ขี้ดื้อ ไอ้ขี้ดื้อ สู้เหรอ สู้เหรอ หึ สู้บ่ เอ้า เจ็บนะ เจ็บนะ เอาจริงบ่ เอาจริงเหรอ หึ ไม่ต้องมาดุเลย อย่าหือ อย่าหือ ไม่ต้องมาหือเลย หือ ที่รักแอบถ่าย ที่รักแอบถ่ายแล้ว ใครดื้อ อะไรลูก โอ้ โอ้ย เจ็บนะ เจ็บนะ
ฟัดเลย ฟัดท้องเลย
เจ็บนะ ว่าหน่อยทำไมสู้ เถียง ทำไมเถียง ทำไมสู้ หึ เอาใหญ่ละ ดื้อใหญ่ละ เอา เอา เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ให้กินข้าวนะ เดี๋ยวไม่ให้กินข้าวนะ บอกให้ อดนะ พรุ่งนี้นะ อดนะ อยากกินข้าวไหม เดี๋ยวไม่ให้กินนะ อดกินข้าวเลยนะ พรุ่งนี้น่ะ เอา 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 เอาใหญ่ละ เอาใหญ่ละ ทำเป็น เฮ้ย บักโทน เอ้า ยังจะเถียงอีก เอา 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 กัดแม่อีก ดู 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 เนี่ย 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 ดูทำ ดูทำ กัดแม่อีก
ตบมาด้วย
ว่ามัน มันโกรธ ป๊ามาดูมันสิ ไม่ต้องเถียง เอ้า เจ็บ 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 สู้อีก เนี่ย เฮ้ย มองอะไร มองป๋า อะไรเล่า เนี่ย วันนี้ไปนอนกับป๋าเลยนะ รู้ไหม อู้ ต้องมานอนด้วยเลย ต้องมานอนด้วยนะทีหลังน่ะ เป็นอะไร แมวอะไรอย่างนี้ ฮะ เป็นอะไร ฮะ ไปนอนกับป๋าเลยนะพรุ่งนี้ ได้ยินไหม ไปนอนกับป๋าเลย ไม่ต้องนอนกับแม่เลย ได้ยินไหม เฮ้ย โอ้ โอ้ ไม่แกล้งละ ไม่แกล้งละ โอ้ รักบุญโทนเนาะ ไม่แกล้งแล้วลูก ไม่แกล้งละ โอ้ อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายที่รักแล้ว บ๊ายบาย